สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอนพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ จากแม่นีฝันแม่นค่ะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ ตัวเลขของแม่นีสิเพิ่มเติมตัวเลขบอหรือว่าจังใดนะคะ แม่นีสิเน้นสิย้ำตัวเลขตัวใดให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่นี
จ้าจ้าสวัสดีจ้า เบิ่งแล้วรวยค่ะ
จ้ามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะคะแม่นี
จ้าจ้าโค้งสุดท้ายละมื้อนี้
จ้า
ฝันบ่ได้ฝันเรื่องไม้ดอกค่ะฝันเรื่องเก้ารถคันเก้าหั่นละฝันอันเห็นอีกแล้ว
อืม ค่ะ
อันรถคันที่ว่ามึงหันนาจ้า
จ้า
อัดคลิปในนั้นแหละหนึ่งห้าศูนย์ห้าจบตัวนี้สะบ้องมีวะ
หนึ่งห้าศูนย์ห้าบ่คะแม่นี่
ฝัน จ้าไม่ได้ฝันว่านกนกเป็นอยู่หันเต็มเต็มรถนึงนกน่ะมันไปจับอยู่หัน
โอ
มันสิบ่มันสิบ่นึ่งนึ่งสมนก
้ นก
อันอันจ้าอัน
นก จ้า
นกนกอันกระจอกนกกระจิบมื้อนี่แหละนะ
อืม ไปเกาะอยู่นั่นเลข
จ้า นกบ่ง่ายดอก
ไปไปเกาะอยู่รถคันนี้
ไปจับอยู่น้ำรถคันนั้นน่ะเต็มนึงมัน
เออ
มีมีมีคนเว้ากันว่าจักสิจ้างไปน้อ จ้างอันจับนกอันไปออกจากรถให้นะเอา เอาออกแล้วมาคือเก้าค่ะว่านะเอาออกแล้วมาคือเก้า
จ้า
จ้าจ้างกับบ่จ้างหลายดอกสิจ้างถึงยี่สิบบาทว่าสอนจ้างเด็กน้อยหั่นนะ
โอ้จ้างนิดหน่อยไปเอานกไอ้นกออก
จ้าอันนกหั่นนะอันอันนกจับออกจากรถให้หั่นนะจับออกหลายเทื่อแล้วแต่มันมาอยู่คือเก้าคนว่านะ
อืม จับออกแล้วมันก็มาอยู่คือเก่า
จ้าแล้วก็อยู่คือเก้ามาอยู่นำเหมือนรถคันนั้นหนึ่งห้าศูนย์ห้า
อืม จ้าแม่นี่
อันน่ะเด้ออย่าลืมห้าห้านี่เด้อมันอยู่ทางกลางเนาะมันอยู่ทางกลางนะ
ห้าห้าเนาะค่ะเนาะ
จ้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าทะเบียนนะจ้า
จ้าจ้า
อันนนทิยา
จ้า
แม่นี่แม่นี่ขอฝากอะไร เบอร์อันฝากไปให้โทรบ่ได้ค่ะโทรจังได้
เออ
กับบ่นี่แต่ว่าฝากหมายเลขโทรกลับฝากหมายเลขโทรกลับอย่างเดียวนะ
เออลูกหลานเพิ่นนั่น แม่นี่บ่มีเบอร์ลูกหลานเพิ่นบ่บ่คะ
มีจ้าโทรไปถามแล้วเขาก็ว่าติดต่อบ่ได้คือกัน
อืมเขาเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้านใกล้กันบ่คะแม่นี่
อันแบบว่า แบบว่า บ่จะทำงานคนละที่จ้ะ
โอ้โอ้ย
อัน
บ่แม่นโทรศัพท์เสียบ่ป่านนี้นะ
อันโทรศัพท์เฮียบ่หรือว่ามันเฮียก็สิเฮียนำกันหมดแต่บ่แม่นีว่าเพิ่นว่าเพิ่นจำมัน อันต้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจำเบอร์แม่นีบ่ได้เด้เพิ่นสิเบิ่งในกระดาษเพิ่นจั่งโทรมาได้หั้นนะเพิ่นสิจดไว้กับ
อ๋อค่ะค่ะแม่นี่ได้ได้ได้
กับเมมไว้ในโทรศัพท์ มันสิเฮียนำกันบ่แม่นีว่า
ค่ะ
เพราะหมู่เพิ่นนั่นเบิ่งเบิ่งคลิปแม่นีอยู่หั้นนะนะเที่ยหมู่เพิ่นได้เบิ่งอะไรอยากให้เอาไปให้หั้นนะจ้ะ
โอ้โอ้เอาเอา ฝากจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะเนาะสิได้โทรกลับขึ้นมาว่าเป็นจั่งใดกระเป๋าเสียหรือว่าเป็นจั่งใดคือติดต่อบ่ได้ติ
จ้ะอันอัน จ้าเที่ยเพิ่นฟังอยู่บอกบอกกันน่ะนะจ้ะ
จ้ะจ้ะได้ค่ะแม่นี่เอา
จ้ะอันอัน
จ้ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดจ้ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสี่
ค่ะ
สามสองเก้าศูนย์
ค่ะ
จ้าจ้าเบอร์ไม่มีนะคะ
ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งสองสี่สามสองเก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
จ้ะฝากไป
อันเพราะว่าหมู่เพิ่นนั่นเบิ่งอันคลิปแม่นีอยู่เพิ่นว่าหั่นอ่ะ
โอ้จ้ะจ้ะได้ค่ะ
เพิ่นน่ะเพิ่น เอื้อยเอื้อยหั่นเพิ่นบ่ได้เบิ่งจักเทื่อดอกเพราะว่าเพิ่นใช้โทรศัพท์แบบอันปุ่มกดน่ะนะจ้ะ
อ๋อค่ะ
จ้าแล้วอีกอย่างหนึงเพิ่นก็จำเบอร์
จำเบอร์แม่นี่บ่ได้อืม
บ่ได้เบอร์แม่นีเนี่ยจ้าขนาดเบอร์เจ้าของยังโทรมาถามแม่นี
ส่วนมาก
ขนาดเบอร์เจ้าของแล้วยังโทรมาถามแม่นี
ส่วนมากสิจำเบอร์บ่ได้ดิเพราะว่ามันเมมชื่อไว้ในโทรศัพท์แล้วเนาะเราก็
จ้า
จำบ่ได้ ค่ะ
โมแต่เจ้าโทรไปแล้วรับโดดหั่นนะโทรไปยามใดก็รับยามนั้นหั่นนะอันนี้ โทรไปหาลูกหลานหลานทั้งพุ่นก็ว่า โทรอยู่หักคือบ่รับเขาคือบ่ติดเขาว่านะ
อืมจ้ะ อะ
แม่นีก็เลยเป็นห่วง
ก็เลยเป็นห่วงแล้วเนาะค่ะได้ค่ะแม่นี่
จ้าถ้าแม่นีมีเรื่องจะปรึกษานำพร้อมนะยังเว้า
อืมจ้ะจ้ะแม่นี่
จ้าอันนั้นซื้อเบิ่งเด้อจ้าเลขรถแม่นีว่าออกนำรถนี่คักๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งห้าศูนย์ห้านะคะ
จ้าหนึ่งห้าศูนย์ห้า
หนึ่งห้าศูนย์ห้า สองศูนย์กับห้าห้าพร้อมเนาะค่ะแม่นี่เนาะ
จ้าสองศูนย์กับห้าห้าเอาแน่จะกับหนึ่งหนึ่งเลยเด้อ
หนึ่งหนึ่ง
นกมันไปจับอยู่รถนะแม่นี่ตีหนึ่งหนึ่งพร้อมเด้
โอ้นกติ
จ้านกมีแต่นกน้อยหั่นนะแต่เจ้ามีแต่นกน้อยมาจับอยู่รถน่ะเต็มรถนึงหั่นนะ
อื ม จ้ะ
อาจ้างก็สิจ้างยี่สิบบาทในคนเอาออกเอานกไปให้หั่นนะเอานกออกให้หั่นนะ
อืม
แม่นี่ว่าหนึ่งหนึ่งแต่ว่ามาสิเก่าแต่ว่า
ก็บ่แน่แล้วแม่นี่
แต่นกน้อยแต่ว่า
จ้ะ มีแต่นกน้อยทั้งเบิดเนาะนกกระจิบนกกระจอกไว้ทั้งนั้นเนาะแม่นี่
จ้าเต จ้าอันนี้อันคนข้างบ้านเพิ่นฝันว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเฮือนเพิ่นเด้อ
บ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดคะแม่นี่
บ้านเลขที่อันอันสามสามร้อยสามสิบสองบ้านเลขที่เพิ่น
อืมค่ะแม่นี่
สามสองสามจังซี่นะบ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่สามสองสาม
สองสามจ้าจ้า
โอ้เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮียนเฮียนเพิ่น
จ้าเฮ็ดบุญเฮือนเพิ่นจ้า
โอ้ค่ะค่ะ
จ้าได้ยินเพิ่นเว้าแม่นี่ก็เลยเก็บหัวเพิ่นฟัง
โอ้จ้ะจ้ะแม่นี่
ก็เลยเก็บหัวเพิ่นฟังอ่ะนะจ้า
จ้ะค่ะแม่นี่
จ้าเท่านี้แหละจ้าจ้า
แม่นี่ซื้อลอตเตอรี่ได้
นี่ก็
หลายปานใดจักใบแล้วคะ
แม่นี่ได้เต็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าจ้ะ
โอ้
ลอตเตอรี่น่ะ
โอ้ซื้อซื้อได้อันห้าศูนย์ศูนย์ห้า
จ้าย่างละใบจ้า
โอ้ยังละใบติค่ะ
จ้าย่างละใบ
จ้ะแม่นี่
จักว่าย่างละใบให้ฝากเจ้าซื้อให้แม่นี่แม่นี่ยังพอได้เบิ่งคักบ่แม่นมีเตียนศูนย์ห้าบ่เนาะคือมันมีแต่ห้าศูนย์แม่นี่ยังพอได้เบิ่งน่ะนะ
อืม
ฝากคนซื้อน่ะนะ
เออจ้ะจ้ะแม่นี่ อันมื้อนั้นนั่น
จ้า
อันเพิ่นเห็นอันทะเบียนนี่ล่ะหนึ่งห้าศูนย์ห้ารู้สึกมื้อนั้นเลขมันสิออกอีหยังสามศูนย์ห้าเพิ่นเอาไปซื้อเลขถูกเด้แม่นี่ที่เพิ่นอ่าได้โอนเงินมาให้แม่นี่หั่น
จ้าข้าเจ้า จ้าจ้า
จ้ะแม่นี่
โชคดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าชุดนี้ก็ให้ออกเด้อให้ออกรัฐบาลไทยเด้อหนึ่งห้าศูนย์ห้า
จ้ะแม่นี่
แม่นี่ก็มักเด้แม่นี่มักหนึ่งห้ากับศูนย์ห้านี่แหละ
อืมค่ะแม่นี่
จ้าห้าห้าอยู่น้ำกลางก็ซื้อเบิ่งแน่เนาะค่ะเนาะยังมันออกห้าห้า
จ้ะแม่นี่
จ้ากับหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวนกจับมันรถ เต็มหนึ่งหัวจันนกมาจับรถนี่
<laughs> จ้ะ ค่ะ
จ้าแม่นี่ก็มีแค่นี้แหละจ้า
จ้าจ้าแม่นี่เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรนี่อ่าไปฮอดไปถึง
จ้า
เอื้อยแม่นี่พร้อมเนาะ
จ้า ถ้าหมู่เอื้อยฟังอยู่กันเอาเบอร์แม่นี่ไปให้เอื้อยนี่เด้อจ้าคนที่เพิ่นฟังอยู่หมู่เอื้อยฟังอยู่ก็ได้
อืมจ้าแม่นี่ จ้าจ้า
จ้า
จักจักเป็นจังไดโทรศัพท์เสียหรือว่าจังไดติดต่อบ่ได้หลายมื้อแล้วว่าติ
จ้าจ้า จ้า มันแม่นี่หันแม่นี่หันว่าหันกระเป๋าเหี้ยมดทางโทรศัพท์ทางกระเป๋าบ่แม่นี่วะ
อืมจ้าแม่นี่
จังจังโทรมาบ่ได้หันนะเพิ่นจำเบอร์น้องบ่ได้บัด
ค่ะสิส่งข่าวก็ส่งบ่ได้ติ
จ้า
จ้าแม่นี่ได้ได้ค่ะเดี๋ยวสิฝากเบอร์ไป ให้
จ้าจ้า
อ่าให้เอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
จ้าจ้าเอาแม่นี่ขอบคุณนะค่ะเด้อ
จ้าจ้าตอนนี้แหละจ้าโชคดีมันมาเฮงๆรวยๆเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้าแม่นี่คือกันค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยค่ะ
จ้าจ้าคือกันจ้าสวัสดีจ้า
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะแม่นี่
ค่ะค่ะ
จ้า สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากแม่นีฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถหนึ่งห้าศูนย์ห้านะคะหนึ่งห้าศูนย์ห้าค่ะแล้วก็มีเลขสองตัวนะคะที่แม่นีฝากมาในโค้งสุดท้ายนี้นะคะก็สิมีตัวเลขสองศูนย์ห้าห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่สามสองสามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ อ่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ของแม่นี่นะคะ เอื้อยแม่นี่บ่รู้ว่าเราเฮ็ดกระเป๋าเสียหรือว่าโทรศัพท์เราพังหรือว่าจังใดนะคะฝากเบอร์นี้ไปฮอดไปถึงเอื้อยของแม่นี่พร้อมนะคะให้เราติดต่อกลับมาหาแม่นี่แน่นะคะตอนนี้แม่นี่อ่ากำลังร้อนใจมากๆเลยนะคะติดต่อเอื้อยบ่ได้เนาะก็เลย จะฝากเบอร์นี้ไปหาเอื้อยของแม่นีเนาะค่ะเนาะเอามื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของแม่นีก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากแม่นีฝันแม่นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ